ที่เป็นสายยานของพระศิวะเทพนะคะ ถ้าคุณได้มาพบมาเจอคลิปนี้ มาดูนะคะว่าข้อความถึงท่านแล้วก็พรจากท่านถึงคุณนะคะ โอมนมัสสิวายะ โอมนมัสสิวายะ โอมนมัสสิวานะคะ สาธุ ว้าว คุณได้พระแม่ปารวตี สวยงามมาก อันนี้ The Millionaire ขึ้นมานะคะ คุณแบบ โอ้ย สวยจังเลยอะ คุณมีดวง <laughs> แบบดวงของแบบมหาราณีอะ ดวงคนรวยนะคะ นี่คือดวงคนรวย คนที่มั่งมี คนที่มีความเพียบพร้อม นะคะ แต่ภารกิจของการมาเกิดของคุณนะคะ มันต้องมี something อยู่ในนั้น เอามาดูกันคืออะไร เป็นคนที่มีจิตใจที่แบบอบอ้อมอารี ช่วยเหลือผู้คน บทเรียนที่คุณ กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นะคะ คือ ความเสียใจ ความเจ็บปวด อดีตที่มันพลาดไปแล้ว สิ่งที่มันสูญเสียมันเอาคืนไม่ได้ นะคะ พ่ออยากจะบอกคุณว่าให้มองถึงสิ่งที่อยู่ข้างๆสิ โอ้ถ้ามาเป็นคู่เนาะ ใช่ เราถามถึงพรของพระศิวะ อันนี้แบบแม่ปารวตีออกมานะคะ แล้วท่านก็บอกคุณว่า มองถึงสิ่งที่ยังมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรืออะไรก็ตาม คุณเงยหน้าขึ้นมา คุณจะเจอเมืองใหม่ เจอสะพานก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ ความสุขหรือชีวิตใหม่ได้รอคอยคุณอยู่ ดังนั้น move on ค่ะ move on move on จากเรื่องที่ไม่ดี จากสิ่งที่มันทำให้คุณเป็นแบบความเจ็บปวดหรือว่าพันธนาการอะไรต่างๆนะคะ ใช่ เจ้าเดวิล ความทุกข์ความเศร้าหรือ energy ที่มัน toxic หลายคนก็สูญเสียถูกหลอกถูกโกง ปัญหาหนี้สินภาระอะไรบางอย่างมา หลายคนสุขภาพด้วยแหละ นะคะ หลายคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เพราะก่อนหน้านี้เราเหนื่อยมากกับการต่อสู้ดิ้นรนใช่ไหม การต่อสู้ดิ้นรนมันทำให้คุณแบบ เซ็งขี้เกียจไม่อยากจะทำอะไร คุณตัดการเชื่อมต่อ ไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะเห็นอะไรต่างๆ หนูโมสิกะออกมาส่งข่าวให้คุณนะคะ มาดูข่าวนี้คืออะไรคะ แต่ว่าพระศิวะเทพน่ะ คือเทพคนที่เทพผู้ที่ทำลายล้างความชั่วหรือว่าด้านมืดนั่นเอง อันนี้คือ ภายในวันที่8 วัน 8 สัปดาห์ คืออะไรคะ อะไรจะเข้ามา การเยียวยา การเตรียมตัว การเตรียมตัว ทำสมาธิเตรียมตัววางแผนตั้งหลักเกี่ยวกับ สิ่งที่จะเข้ามา การเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาถึงแล้วนะ เหมือนชาร์จพลังงานนะตอนนี้นะ แล้วก็ในนี้มีพระพรหมหลายคนก็ นับถือพระพรหมหรือถ้าคุณบังเอิญเห็นพระพรหมมา <laughs> คุณขอพรได้นะ ท่านศักดิ์สิทธิ์ที่ที่คุณผ่าน ที่ที่คุณเห็นเป็นประจำน่ะ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพระพิฆเนศก็มา การเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณเคยขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณกำลังจะได้เจอไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตนะเนาะหรือแม้แต่พลังงาน นะคะ แม้แต่พลังงาน The Hangman นี่อันนี้เกี่ยวกับการตื่นรู้ สิ่งที่คุณจะ connect กับenergy หรือว่าชาร์จได้นะคะ ในเรื่องของตัวตนดั้งเดิมของคุณก็คือการทำสมาธิหรือการทำ Lucid Dream ใช่ไหม Lucid Dream ใช่ Lucid Dream ด้วย การทำสมาธิ Three of Cup อันนี้รวมพลังเลยนะคะ อันนี้รวมพลัง อันนี้ดีมากๆ ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณรอคอยมานานแล้วอ่ะ ไม่รู้ล่ะ คุณรอให้แบบชีวิตมันกลับมากระปรี้กระเปร่ามาสดใสอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย ตรงเตรียมตัว พ่อบอกเตรียมตัวนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำพาสิ่งใหม่ๆเข้ามา มันเป็นสิ่งที่คุณรอคอย มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีเฮ มีการเฉลิมฉลองนั่นแหละ นะ มาดูว่าพรจากท่านถึงคุณ พรจากพระศิวะถึงคุณ อะไรนี่ ว้าว คุณมาถูกทางแล้ว หลายคนกำลังจะไปศึกษาต่อ เรียนต่อ หรือบางคนสิ่งที่คุณทำอยู่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะด้านใดก็ตาม หรือว่าพัฒนาผลงานของคุณอย่างเงี้ย นอกจากคำว่าคุณมาถูกทางแล้วอ่ะ มันจะมีข้อมูลใหม่บางอย่างเข้ามานะ เป็นข้อมูลบางอย่าง ซึ่งเกี่ยวข้องกับ จิตวิญญาณหรือว่าการพัฒนาตัวเองเกิดขึ้นก็ได้ อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้เจอได้พบพรสวรรค์ you born to be อะไรอย่างเงี้ย ได้เช่นกัน แต่ในทิศทางกับการหลายคนจะได้ข่าวเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ เลื่อนมากภายใน8วัน8สัปดาห์ เดือน8 อุ๊ย <laughs> เดือนนี้เดือนอะไร Judgment เย่ การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยข่าวดีมาแล้ว สิ่งที่รอคอยมาแล้วค่ะ แล้วเป็นแบบพลังงานบวก แล้วมาดีด้วย มาดีด้วยจริงๆ โอ้โห The Wheel of Fortune โชคดีขาขึ้น นะคะ เป็นไพ่พลังงานบวกหมด โชคดีขาขึ้น ข่าวดีจะเข้ามา หลายคนการเดินทางประสบความสำเร็จได้รับการคุ้มครอง รวมไปถึงจะได้พบได้เจอเทพบุตร หรือแบบ คนถูกใจนะคะ ในช่วงของการเดินทางได้เจอแบบความรัก ครั้งใหม่ก็ได้นะคะเนี่ย คุณจะหลุดพ้นจากพันธนาการกรรมเก่านะคะ ที่คุณแบบเจ็บปวดอยู่ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องปล่อยวางไพ่ใบเนี้ย ปล่อยวางแล้วคุณก็ต้องเข้าสู่สิ่งใหม่ หลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดี ข่าวดีความช่วยเหลือมา การ เริ่มต้นหรือสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้ว โอกาสใหม่ๆด้วยนะคะ รวมถึงสิ่งที่คุณทำมันมาถูกทางแล้วแหละ ดังนั้นสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ท่านให้พรคุณคือความรักทั้งนั้นเลย สาธุนะคะ อ่ะกดไลค์กดแชร์ยืนยันนี่เป็นคลิปแรกที่ทำพรจากพระศิวะเทพให้คุณนะคะ เนาะขอให้คุณโชคดีนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกัน EP ต่อไปนะ love ๆค่ะ